สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึง 10 checklist นะคะ ทางรอดธุรกิจตัดราคา ไม่ว่าจะอยู่ยุคสมัยไหนการทำการค้าซื้อมาขายไป หรือว่าธุรกิจการทำแบรนด์นะคะ จะต้องเจอการตัดราคาอยู่ในทุกการค้าเลยค่ะ วันนี้นะคะนกยูงจะแบ่งปันประสบการณ์ค่ะในฐานะที่ทำธุรกิจเสื้อผ้านะคะมากว่า 10 ปี แล้วก็มีทีมนะคะแอดมินแล้วก็ทีมไลฟ์สดกว่า 30 คนค่ะ ธุรกิจที่ซื้อมาขายไปธุรกิจ trading ธุรกิจที่รับของเขามาขายหรือว่านำเข้าจากจีนเนี่ยจะเอาทางรอดนะคะในการป้องกันการตัดราคาทำอย่างไร 10 ข้อนี้นกยูงจะมาแชร์ค่ะ เลือกลูกค้าเท่ากับเลือกตลาดค่ะ ข้อแรกเจาะกลุ่มลูกค้าที่ไม่สนใจราคาถูกค่ะ เคยสังเกตไหมคะ ลูกค้าที่เอาราคามาเปรียบเทียบนะคะจะมีเวลาว่างในการ compare ราคา แล้วก็จะเอาราคานะคะมาเปรียบเทียบอีกร้านหนึ่ง ซึ่งความต่างเนี่ยไม่มีอะไรต่างเลยค่ะ นอกจากราคาถูกกว่า เพราะฉะนั้นลูกค้าที่มีเวลาในการเช็คราคาเนี่ยจะทำให้เราเหนื่อยมากในการทำการตลาด เพราะฉะนั้นนะคะเป็นเหตุผลที่นกยูงไม่ได้จับกลุ่มนะคะ ลูกค้าที่สนใจราคาเป็นหลักค่ะ ทีนี้ทำยังไงล่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบซื้อราคาที่ถูกกว่า mindset นี้เอาออกไปจากหัวเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าบางคนก็ไม่มีเวลา compare ราคา เน้นบริการเน้นคุณค่ามากกว่าค่ะ และถ้าเกิดคุณเจาะกลุ่มลูกค้าที่อ่อนไหวกับราคานะคะ ธุรกิจคุณจะอ่อนไหวตามค่ะ เพราะว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ พร้อมจะไปหาร้านที่ถูกกว่านั่นเอง ข้อที่ 2 จับกลุ่มลูกค้าเวลาทองค่ะ หลักๆเลยนะคะ ลูกค้ากลุ่มนี้จะไม่ดูไลฟ์สดค่ะ จะไม่ดูอะไรที่มันเป็น flash sale หรือตามล่า flash sale นั่นเอง คือลูกค้ากลุ่มนี้จะมีเวลาจำกัด แล้วก็จะเน้นนะคะร้านที่ดูแลดี มีเวลาให้นะคะ คนขายดูแลอย่างดีค่ะ กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ จะมีเวลาในการช็อปไม่เยอะ แต่ว่าเน้นคุณภาพนั่นเอง ข้อที่ 3 อย่าเลือกสินค้าที่คนทำตามง่ายค่ะ เช่นมีงบ 5,000 บาทเปิดร้านได้เลย หรือว่าอยากทำวันนี้พรุ่งนี้ไปประตูน้ำซื้อมาทำได้เลยนกยูงเข้าใจนะคะ จุดเริ่มต้นของคนทำธุรกิจเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณไม่ใช่มือใหม่แล้ว คุณทำธุรกิจมาระดับหนึ่งแล้ว การซื้อมาขายไปหรือรู้แหล่งว่าจะต้องไปรับที่ไหนทุกคนรู้ อย่างเช่นอยากจะเปิดร้าน gift shop ก็เดินไปสำเพ็งใช่ไหมคะ อยากจะเปิดร้านเสื้อผ้าก็เดินไปประตูน้ำอันนี้ทุกคนรู้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคุณทำธุรกิจมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ย พอรู้แล้วว่าจะมีหาของที่มันยากกว่านี้ได้ยังไง หรือว่าของที่มีความต่างนี้ได้ยังไง อย่าทำธุรกิจประเภทนี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้ใครก็ทำตามคุณได้ค่ะ สรุปสินค้าต้องมีกำแพงในการเข้าถึง ไม่ใช่อยากทำวันนี้พรุ่งนี้มาเลย อันนี้คือคีย์ค่ะ ข้อที่ 4 อย่าคิดว่าอะไรที่เคยทำสำเร็จแล้วจะสำเร็จเหมือนเดิมนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ สินค้าเก่านะคะ ลูกค้าใหม่ สินค้าใหม่ ลูกค้าเดิม นะคะ อันนี้ก็คือการเจาะหน้าน้ำใหม่ๆค่ะ การออกสินค้าใหม่ทุกไตรมาสนะคะ คือสิ่งที่นักธุรกิจหรือว่าคนค้าขายต้องทำค่ะ คุณอย่าเพิ่งคิดนะคะว่าคุณไม่ใช่นักธุรกิจแค่ซื้อมาขายไปเนี่ยอย่าไปคิดอะไรเยอะแค่ทำเหมือนเดิมก็ดีอยู่แล้ว คุณเห็นโลกใบนี้ไหมคะมันเปลี่ยนเร็วแค่ไหน เช่นกันค่ะกลุ่มลูกค้าแฟนคลับของคุณเนี่ยก็อยากจะให้คุณออกสินค้าซีรีส์ใหม่ๆออกมาเหมือนกัน เพราะว่าเขาพร้อมจะอุดหนุนคุณ แต่ทีนี้ถ้าเกิดคุณมีสินค้าเดิม รูปแบบการขายเดิมนวัตกรรมเดิม คุณคิดว่าลูกค้าเขาจะเริ่มปันใจให้ที่อื่นไหมคะ แน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณไม่มีลูกเล่นอะไรใหม่ ๆ เลย สินค้าเดิม รูปแบบเดิมค่ะ ทุกอย่างต้องมีการขับเคลื่อนเสมอ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของแบรนด์เซรั่มสิวค่ะ อะไรที่ใช้เกี่ยวกับหมวดสิว คุณจะต้องค่อยๆออกมานะคะ ลูกค้าใช้เซรั่มสิวเพราะเขาเป็นสิวใช่ไหมคะ เขาก็จะใช้โทนเนอร์ จะใช้โฟมล้างหน้า จะใช้ผลิตภัณฑ์เจลแต้มสิว อะไรที่เกี่ยวกับหมวดสิวคุณวิเคราะห์ให้ดีเลยค่ะ นั่นคือสินค้าใหม่ของคุณ แล้วกลุ่มลูกค้ากลุ่มเดิมก็พร้อมที่จะเทใจมาให้คุณถ้าเกิดคุณออกสินค้าใหม่ แต่ ที่สำคัญสินค้าต้องคุณภาพดี เพราะว่าการที่ลูกค้าเทใจให้คุณเนี่ยแสดงว่าเขาไว้ใจ อย่าทำความไว้ใจของลูกค้าพังนะคะ ข้อที่ 5 มาครึ่งทางแล้วนะคะ เลือกสินค้าที่ช่วยแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้ คือองค์ประกอบใหญ่ของการสร้างแบรนด์ค่ะ การสร้างแบรนด์ไม่ใช่แค่เรื่องโลโก้แพ็กเกจหรูหรานะคะ แต่ว่าสินค้านั้นต้องแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้จริง ๆ หมายความว่าก่อนที่เราจะเปิดตลาดค่ะ เราได้มีการทดสอบกับผู้ทดลองใช้ มีการทดสอบกับกลุ่มตัวอย่างนะคะ ก่อนเปิดตลาดนี่คือ key สำคัญในการสร้างแบรนด์ค่ะ ข้อที่ 6 เหตุผลมากมายที่คนยอมจ่ายแพงขึ้น เพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้น หมายความว่าอะไรคะ อันนี้ต้องเขียนออกมานะคะ ก่อนจะจ้างผลิตหรือว่าจะสร้างแบรนด์ค่ะ เหตุผลอะไรที่ต้องมีแบรนด์คุณอยู่แล้วเขาใช้ออกมาแล้วนะคะ เขาดูดีขึ้นนั่นเอง ยกตัวอย่างค่ะนกยูงมีร้านสูทประจำนะคะ ที่นกยูงสั่งตัดยังไงก็ไม่เคยผิดหวัง แล้วก็มั่นใจมากๆ ราคาแพงกว่าท้องตลาดประมาณเกือบเท่าเลยค่ะ แต่เวลาใส่ออกมานกยูงจะผอมหุ่นดีแล้วก็ดู smart มาก สามารถที่จะเอาไหล่ที่นกยูงที่ห่อนะคะ ให้แบบเผยเวลายืนเนี่ยไม่สามารถยืนหลังงอได้เลย แปลกมากค่ะเนื้อผ้าที่นั่นนะคะ ใส่แล้วดูสง่า เดินมามีแต่คนมอง แล้วก็ที่สำคัญค่ะ สร้างความมั่นใจให้กับนกยูงเป็นอย่างมากเลยค่ะ เหตุผลนี้แพงนะคะ ใส่แล้วทำไมถึงมั่นใจ ไม่ใช่ใส่แล้วแค่ว่าเราสวย แต่ใส่แล้วเราดู smart ค่ะ อันนี้ก็ต้อง มีนวัตกรรมหรือว่ามีเหตุผลที่ลูกค้าเข้าใจได้ แล้วลูกค้าได้ลองใส่แล้วรู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ ข้อที่ 7 ให้ลูกค้าจำให้ได้ว่าคุณคือใคร key นี้นะคะ หลายคนตกม้าตายในการทำแบรนด์ หรือว่าไม่สามารถที่จะหนีศึกสงครามราคาได้ เพราะว่าอะไรลูกค้าจำไม่ได้ว่าคุณเป็นใครนั่นเอง คุณเป็นร้านตัดสูทที่เกิดมาเพื่อทำให้ลูกค้าดู smart ดูเท่หรือว่าดูสง่า คุณเป็นร้านชุดเดรสสำหรับสาวอวบที่ใส่แล้วดูดี คุณเป็นร้านตัดสูทหรือว่าตัดชุดที่ทำให้ลูกค้าใส่แล้ว LS อันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าต้องจำ ยกตัวอย่างนะคะกางเกงยีนนะคะ มีแบรนด์หนึ่งที่ยูซื้อประจำในอินเทอร์เน็ต เป็นกางเกงสำหรับคนที่สะโพกใหญ่เอวเล็ก เป็นแบรนด์ที่เกิดมาแก้ปัญหาของคนรูปร่างนี้โดยตรง เขาจะไม่ขายใครเลยนะคะ เขาจะขายแต่คนหุ่นแบบนี้เท่านั้น คือคนที่มีปัญหาไม่สามารถจะหาแบรนด์ทั่วไปได้นั่นเอง ลูกค้าจำ ลูกค้าเลือกและลูกค้าจะกลับมาซื้อทุกคอลเลคชันที่เขาออกค่ะ เพราะใส่แล้วมั่นใจว่ายังไงก็ใส่ได้ สวย ข้อที่ 8 ทำให้ลูกค้าจำได้ว่าแบรนด์ของคุณเกิดมาเพื่ออะไร ข้อนี้ต้องชัดกับตัวเองให้มาก เขียนแผน story ออกมา เขียนออกมาเลยค่ะว่าแบรนด์ของคุณเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อทำให้สาวอวบมีความมั่นใจ เกิดมาเพื่อคนที่มีรูปร่างสะโพกใหญ่เอวเล็ก ใส่แล้วมั่นใจ เกิดมาเพื่อเป็นอาหารเสริมผิวที่ทำให้สุขภาพผิวดีจากภายในสู่ภายนอก เกิดมาเพื่อเป็นยาสีฟันที่ใช้ได้อย่างคุ้มค่าทั้งครอบครัว อันนี้ต้องเขียนแผนออกมาให้ชัด แล้วเวลาเราสื่อสารแบรนด์ออกไปอะค่ะ เราจะชัดกับตัวเอง ลูกค้าจะยอมจ่ายแพงกว่า แล้วก็ไม่สนใจราคาเพื่อมั่นใจว่าจะได้สินค้าที่ตรงกับการแก้ปัญหาของเขาจริงๆ เพราะฉะนั้นเวลาสื่อสารแบรนด์ไปเราจะไม่พูดไปเรื่อยนะคะ หรือว่าจะพูดแบบ เดี๋ยวก็แก้เรื่องนั้นที เดี๋ยวก็แก้เรื่องนี้ที เราก็ต้องชัดกับการสื่อสารออกไปมากๆ และแนะนำให้เขียนออกมาใน flip board หรือว่าในกระดาษออกมาว่าเจ้าของแบรนด์อยากให้แบรนด์ของตัวเองเป็นภาพจำอะไร ข้อที่ 9 คุณมีบริการอะไรที่ทำให้ลูกค้าจดจำคุณ นอกจากเรื่องสินค้าแล้วนะคะ การบริการเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะยุคนี้สินค้าเหมือนกันไปหมด แต่บริการเนี่ยนกยูงบอกเลยยังไม่มีใครทำได้ดีที่สุดนะคะ ในทุกๆแบรนด์ หมายความว่าอะไรคุณอาจจะซื้อใจลูกค้าโดยการบริการหลังการขายที่ดี บริการหลังการขายจะทำให้เราต่างจากคนอื่น และสามารถทำให้ลูกค้ายอมจ่ายแพงกว่าเดิม ยกตัวอย่างนกยูงซื้อครีมผิวขาวแบรนด์หนึ่งค่ะในอินเทอร์เน็ต มีการบริการหลังการขายในการดูแล การทา การใช้ โทรมาเป็นระยะทุก 2 อาทิตย์ 1 เดือน ติดตามผลตลอด และก็สอนให้นกยูงดูแลผิวอย่างยั่งยืนค่ะ ไม่ใช่ว่าทาเพื่อขาวในวันนี้พรุ่งนี้นะคะ แต่สอนให้เราเนี่ยมีผิวที่ดีในตลอดชีวิตค่ะ อันนี้คือ key ที่ทำให้นกยูงรู้สึกว่าเขาโทรมาไม่ได้โทรมา CRM จะขายโปร 3 แถม 2 หรืออะไร เขาโทรมาเพื่อใส่ใจเราจริงๆ และสินค้านั้นก็เป็นสินค้าราคาสูงมากเลยค่ะ ต่างกันในตลาดลิบลับเลยนะคะ แต่นกยูงก็ยอมจ่ายเพราะเชื่อในผลลัพธ์ และเชื่อในการบริการ และรู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวดีขึ้นจริงๆ ถ้านึกไม่ออกนะคะ ลองนึกถึงเราไปกินกับครอบครัวค่ะ เราจะเลือกร้านอาหารแบบไหนคะ เราเป็นผู้นำครอบครัวเราก็อยากพาครอบครัวไปกินร้านอาหารที่มีการบริการดีๆ มีคนคอยชงน้ำตลอด คอยถามออเดอร์ตลอด แล้วก็พูดจาไพเราะใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะราคาสูงไปในตลาดใช่ไหมคะแต่เราก็ยอมจ่ายอันนี้คือเหตุผลค่ะ ที่ทำให้เราห่างจากสงครามการตัดราคาและคนยอมจ่ายแพงสเต็กเหมือนกันจะขาย69บาทหรือจะขาย169บาทหรือก็จะขาย469บาทอันนั้นอยู่ที่การบริการและทุกๆอย่างค่ะที่กล่าวมาแล้วข้อสุดท้ายคีย์หลักสินค้าของคุณแก้ปัญหาอะไรให้ลูกค้าได้บ้างที่เป็นความเชี่ยวชาญของคุณข้อนี้นะคะเป็นเหตุผลที่ยุงแนะนำนะคะเวลาคุณจะทำแบรนด์หรือทำสินค้าขึ้นมาเนี่ย ต้องหาโรงงานหรือ partner คู่บุญโรงงานผลิตที่มีความเชี่ยวชาญด้านนั้นโดยตรงเช่น เรารับจ้างผลิตนะคะจ้างโรงงานนี้ผลิต เครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายนะคะโรงงานนั้นต้องเป็นโรงงานที่เชี่ยวชาญด้านเครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายด้านนั้นจริงๆเราจ้างคนทำเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับ loft เฟอร์นิเจอร์ loft โรงงานนั้นต้องเป็นโรงงานที่รับ OEM เฟอร์นิเจอร์ loft อย่างเดียว ถ้าเราจะทำแบรนด์สกินแคร์โรงงานนั้นต้องเป็นโรงงานที่เชี่ยวชาญผลิตสกินแคร์ แนะนำว่าให้เช็คประวัติดีๆว่าประสบการณ์ของเขาทำให้ใครมาบ้างและเขาเคยประสบความสำเร็จในการสร้างแบรนด์ให้ใครมาบ้างอันนี้คือ key ที่จะทำให้สินค้านั้นๆแก้ปัญหาให้ลูกค้าจริงๆเราเองเป็นเจ้าของแบรนด์เราก็จะกล้าพูดได้เต็มปากแล้วก็มีงานวิจัยรองรับนี่คือเหตุผลค่ะที่ยุงเองก็ทุ่มเทกับทีมวิจัยและพัฒนาของทางโรงงานเครื่องสำอางอาหารเสริมอย่างมากเพราะว่าลูกค้านะคะจะได้สินค้าที่แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้จริงๆสู่ผู้บริโภคโดยตรงเราเป็นคนหลังบ้านเราต้องทำหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาลูกค้าให้กับผู้ว่าจ้างผลิตให้ดีนี่คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดคุณคิดจะทำแบรนด์และหนีจากสงครามการตัดราคาไม่ใช่สินค้าที่ทำแค่ว่าใช้ได้ใช้ดีแต่สินค้านั้นต้องแก้ไขปัญหาของลูกค้าได้อย่างตรงจุดค่ะ ที่พูดมาทั้งหมด10ข้อนะคะเป็นทางรอดของธุรกิจที่จะทำให้สินค้านะคะไม่ถูกตัดราคาคือการทำแบรนด์ตัวเองนั่นเองค่ะ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องมา เลิกซื้อมาขายไปแล้วมาทำแบรนด์ตัวเองอย่างเดียวนะคะถ้าเกิดคุณมีธุรกิจซื้อมาขายไปรับมาขายนะคะก็ยังสามารถทำได้แต่นยุงยังคงแนะนำให้ทำแบรนด์ตัวเองควบคู่กันด้วยค่ะเพราะการทำแบรนด์ตัวเองจะไม่มีใครมาสามารถตัดราคาของคุณได้เพราะสินค้าในตลาดจะมีคุณเจ้าเดียวนั่นเอง